กลับบ้านต่างจังหวัด สัมผัสสยอง ผมได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดสงกรานต์ ซึ่งนานๆทีครอบครัวผมจะได้กลับมาเจอหน้ากันพร้อมหน้าพร้อมตา น้องสาวที่แยกไปมีครอบครัวก็กลับมาเยี่ยมที่บ้านพร้อมกับหลานสองคนและสามีด้วย ทำเอาพ่อกับแม่เห่อหลานกันใหญ่ ส่วนผมที่ยังไม่มีครอบครัวก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆเวลาที่ถูกญาติญาติที่มารวมตัวกันถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน เพราะไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไงดี พวกเราพากันไปทำบุญที่วัดในวันสงกรานต์เพื่อรับวันปีใหม่ไทย โดยเลือกไปทำกันที่วัดเล็กๆเพราะจะได้ไม่ต้องไปเบียดเสียดแย่งบุญจากคนอื่น ซึ่งหลวงพ่อที่วัดได้ให้พระเครื่องกับทุกคนที่มาทำบุญ ผมรับพระองค์นั้นเอาไว้โดยไม่สนใจอะไรมากนัก ซึ่งหลังกลับจากทำบุญก็เพิ่งจะได้เห็นว่า องค์พระมีมวลสารที่ไม่ค่อยได้เห็นนัก ซึ่งพอพ่อแม่ของผมบอกว่าจากที่ส่องดู น่าจะทำมาจากข้าวก้นบาตรเกสรดอกไม้ตากแห้ง ดิน แล้วก็พวกกระดูกสัตว์ นำมาตำจนเป็นผงแล้วเอาไปกดกับแม่พิมพ์ เพราะที่ด้านหลังองค์พระยังมีรอยนิ้วมือติดอยู่เลย แสดงให้เห็นว่าเป็นการทำขึ้นมาแบบบานๆหลังจากหมดวันหยุดสงกรานต์ ผมก็ลาพ่อแม่และญาติญาติเพื่อกลับไปทำงานในกรุงเทพ โดยลืมเรื่องขององค์พระที่ได้รับมาไปเสียสนิท คิดว่าคงทำตกเอาไว้ในรถที่ไหนสักแห่งเพราะหาไม่เจอ แถมสภาพก็เหมือนกับก้อนดินดูเปราะบางแตกหักง่าย ดีไม่ดีถ้าทำตกลงพื้นก็อาจจะหาไม่เจอ เพราะองค์พระสีกลืนไปกับพื้นดินจนแยกไม่ออก หลังจากที่ออกมาจากบ้าน ผมก็ได้พบกับมหกรรมรถติดแห่งชาติที่ติดยาวไปหลายสิบหรืออาจจะหลายร้อยกิโลเมตร และมันก็เป็นแบบนี้ทุกปีจนชินตา พอมีวันหยุดยาวทีหนึ่ง ผู้คนก็จะแย่งกันหยุดแย่งกันกินแย่งกันเที่ยวแล้วก็แย่งกันกลับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนพวกนั้นด้วยเหมือนกัน ได้แต่นั่งรอให้รถค่อยๆเคลื่อนตัวไปทีละนิด ปล่อยให้รถไหลไป แล้วก็แตะเบรกไปเรื่อยๆเส้นทางกลับผมจำเป็นต้องผ่านภูเขาหลายต่อหลายลูก ในระหว่างนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมกำลังรอให้รถคันหน้าเคลื่อนตัวอยู่บนสันเขา ซึ่งพอคันหน้าขับออกไปผมก็ขับตาม แต่แล้วผมก็ถูกรถกระบะคันหนึ่งปาดหน้าขับแทรกเข้ามาในเลน รถผมเกือบจะชนเข้ากับท้ายกระบะคันนั้น จึงรีบตัดสินใจหมุนพวงมาลัยหลบเข้าข้างทางที่เป็นสันเขา จนรถเสียหลักพุ่งถลายออกจากไหล่ทางลงไปตามแนวเขา รถชนถลายต้นไม้ลงมาเป็นแนว ถึงจะเหยียบเบรกจนตัวโก่งแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ช่วยอะไร เพราะผมยังคงไหลตกลงมาจากเขาเรื่อยๆอารมณ์ในตอนนั้นมันทั้งโมโหและตกใจ ทั้งที่ขับรถมาดีๆแท้ๆ แต่ทำไมต้องมาเจอคนมักง่ายเห็นแก่ตัวขับรถช่วยๆแบบนี้ด้วย มันเป็นอะไรที่เสียมารยาทน่าเกลียดไม่รู้ว่าโตมาในครอบครัวแบบไหน ภาพในหัวของผมตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงปัจจุบัน อยู่ๆมันก็หลั่งไหลเอ่อล้นเข้ามา ตั้งแต่ตอนหัดเดินหัดขี่จักรยาน ภาพใบหน้าของพ่อแม่ภาพเพื่อนที่ทำงานภาพน้องสาว ทุกอย่างผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ที่เขาว่ากันว่าคนที่กำลังจะตาย มักจะเห็นภาพทั้งหมดในชีวิตภายในเสี้ยววินาที มันคงจะเป็นความจริง เพราะผมกำลังเห็นภาพเหล่านั้นอยู่ และตัวผมเองก็รู้สึกว่าผมกำลังจะต้องตายแน่ๆ รถชนเข้ากับต้นไม้อย่างแรง เข็มขัดนิรภัยช่วยรั้งตัวผมเอาไว้ไม่ให้หน้ากระแทกเข้ากับพวงมาลัยแต่ก็ถึงกับคอเคล็ด ด้วยความที่รถผมเป็นรุ่นเก่ามือสองมันเลยไม่มีถุงลมนิรภัย เลยทำให้ผมโดนแรงกระชากจากเข็มขัดจนแน่นหน้าอก ผมสลบไปตั้งแต่ตอนนั้น พอมารู้สึกตัวอีกทีก็เห็นตัวเองกำลังนั่งอยู่ในรถที่พังยับจนสตาร์ทไม่ติด แถมยังติดอยู่กลางป่าอีกด้วย บรรยากาศในตอนนั้นมันเริ่มมืดลง แต่ก็ไม่ได้มืดมากจนถึงขนาดที่มองไม่เห็นอะไร พอเวลาผ่านไปสักพัก สายตาก็เริ่มชินกับความมืด ผมเริ่มสำรวจตัวเองแล้วพบว่าไม่มีอะไรหัก แขนขายังใช้งานได้ดี เพียงแค่เจ็บหน้าอกกับคอเคล็ดเพียงเท่านั้น ผมปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วควานหามือถือ พอเจอแล้วหยิบขึ้นมาดูก็เห็นว่ามันพังไปเรียบร้อย เลยได้แต่พูดบ่นกับตัวเองว่า เดี๋ยวก็คงมีกู้ภัยมาช่วยแค่รอเฉยๆก็พอต้องมีคนเห็นอยู่แล้ว ใจหนึ่งผมก็อยากจะเปิดประตูออกไปสำรวจสภาพรถว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะมันกระแทกมาตลอดทางที่ถลายลงมา ในขณะที่ผมจะเปิดประตูรถ ในหัวของผมก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้น มันเป็นเสียงของหลวงพ่อวัดที่ผมเพิ่งจะไปทำบุญมากับที่บ้าน อย่าออกไปนอกรถเด็ดขาด พอได้ยินเสียงนั้นผมก็ถึงกับสะดุ้ง มองหาที่มาของเสียงแต่ก็ไม่เจอ จนผมมองออกไปนอกรถ ก็เห็นว่ามีกลุ่มคนนับสิบยืนล้อมรถของผมอยู่แล้วมองเข้ามาด้านใน สภาพของแต่ละคนที่ผมเห็นดูแล้วไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ บางคนแขนขาหักเป็นท่อนๆยืนด้วยท่าทางแปลกๆที่ไม่น่าจะยืนได้ บางคนคอหักพับลงมาจนติดกับหัวไหล่ บางคนเหลืออยู่แค่ครึ่งตัวบนพยายามคลานมากับพื้น แต่พวกนั้นก็ได้เพียงแค่มองอยู่รอบๆไม่เข้ามาใกล้รถ เพียงแค่นั้นผมก็รู้ได้ทันทีว่า ผมคงเจอผีเข้าให้แล้ว ดูจากสภาพของพวกนั้นคงเป็นพวกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วไม่ได้ไปผุดไปเกิด รอคอยให้มีตัวตายตัวแทนมาอยู่แทนที่ ซึ่งผมก็คงจะเป็นคนที่พวกมันเล็งเอาไว้แน่ๆในตอนนั้นผมกลัวมากพยายามสวดมนต์ทุกบทเท่าที่จะนึกได้ ตั้งแต่นะโมตัสสะภะคะวะโตไปจนถึงอิติปิโส คาถาอะไรนึกได้ก็ท่องหมด ท่องมันวนไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าพวกผีเหล่านั้นมันจะหายไป พอฟ้ามืดลงพวกมันก็กลืนไปกับความมืด แต่ดวงตาของมันที่เป็นเงาสะท้อนกับแสงจันทร์ยังคงจ้องมองผมอยู่ ผมนั่งอยู่ในรถสวดมนต์จนไม่รู้จะสวดบทไหนต่ออีก พอแหงนหน้ามองออกไปนอกรถก็ยังเห็นผีพวกนั้นยืนรออยู่ที่เดิม ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่หลังจากที่พอจะมีสติผมก็เริ่มรู้สึกหิว เพราะตั้งแต่ขับรถออกมาจากบ้านของพ่อแม่ผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ผมเหลือบมองไปก็เห็นว่ามีกล้วยหอมสุกเครือใหญ่ที่อยู่ข้างประตูรถ ซึ่งผมสามารถเอื้อมไปหยิบมากินได้เพียงแค่เปิดประตูออกไป อย่าเปิดประตูอย่าออกไปข้างรถ เสียงของหลวงพ่อดังแว่วเข้ามาในหัวผมอีกในขณะที่ผมกำลังปลดล็อกประตู พอมาคิดดูอีกที ในป่าแบบนี้ไม่น่าจะมีกล้วยหอมเครือใหญ่สุกพร้อมกินได้ขนาดนี้ แล้วก็นั่งอยู่ตั้งนานทำไมผมเพิ่งจะเห็น มันดูเหมือนกับจะหลอกล่อให้ผมเปิดประตูออกไป พอคิดได้ดังนั้น กล้วยหอมเครือใหญ่สุกเหลืองน่ากิน มันก็กลายเป็นกองใบไม้ที่สุมรวมกันแล้วปลิวหายไปตามแรงลม ผมมองดูพวกผีที่ยืนล้อมอยู่ก็เห็นว่า มันมีจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่พวกที่ล้อมอยู่รอบๆรถ แต่มีมานั่งอยู่บนต้นไม้ห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ พวกนั้นมีแขนขายาวเกงกางผมเผ้ารุงรัง ไม่ใส่เสื้อผ้า ซึ่งผมคิดเองว่าน่าจะเป็นผีป่า พวกมันแต่ละตนต่างก็มองมาที่ผมเป็นสายตาเดียวกัน พวกผีป่าแต่ละตนแลบลิ้นยาวออกมาเลียริมฝีปาก ปลายเล็บแหลมยาวเครอะไปด้วยคราบสีดำแห้งเกลอะกรัง เขาว่ากันว่าผีป่าจะชอบกินเครื่องใน พวกมันคงกำลังรอให้ผมออกไปนอกรถจะได้หลวงควักหลวงจกกิน ส่วนพวกผีที่ตายเพราะอุบัติเหตุ ก็คงรอให้ผมตายกลายเป็นตัวตายตัวแทน พวกมันก็เลยมาเฝ้าด้วยกันทั้งคู่ ผมไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรได้นอกจากนั่งอยู่ในรถแล้วรอให้คนมาช่วย หรือถ้ายังไม่มีคนมาช่วยก็อาจจะต้องรอไปจนถึงเช้า แล้วค่อยเดินทางกลับขึ้นไปทางเดิมที่รถถลายลงมา เพราะในตอนนี้ผมออกไปจากรถไม่ได้ ผมต้องพยายามหาองค์พระที่ได้มาจากหลวงพ่อที่วัดให้เจอ เพราะดูท่าทางที่พวกมันไม่กล้าเข้ามา ก็คงเป็นเพราะองค์พระที่อยู่ในรถนั่นแหละ ถ้าจะออกไปตอนเช้า อย่างน้อยเอาองค์พระติดตัวไปด้วยน่าจะปลอดภัยมากกว่าที่จะออกไปตัวเปล่า ผมรออยู่นานจนฟ้าเริ่มสาง มีแสงตะวันโผล่ขึ้นที่ปลายขอบฟ้า ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนว่า บาดเจ็บไหมครับบาดเจ็บไหม มีชีวิตอยู่ไหม เสียงนั้นมาพร้อมกับแสงไฟ พวกผีทั้งหมดที่ยืนรายล้อมรถผมอยู่หันไปมองทางเสียงนั้น แล้วก็แยกย้ายหายการเข้าไปในป่า เจ้าของเสียงนั้นเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย เขาเดินมาพร้อมกับคอที่ห้อยพระเอาไว้จนเต็มแผงอก ตามมาด้วยกู้ภัยวัยรุ่นอีกสองคนที่มาพร้อมกับเปลสนามและกระเป๋าปฐมพยาบาล ผมได้รับการตรวจร่างกายอย่างคร่าวๆว่า ไม่มีกระดูกตรงไหนหัก ทำแผลที่ถลอกแล้วให้นอนบนเปลสนาม ตลอดทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุยกับผมอยู่ตลอด บอกว่าผมโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก เพราะคนส่วนใหญ่ที่หลุดโค้งตกเขาแบบนี้ ส่วนมากจะไม่รอดชีวิต แต่ผมมีแค่รอยถลอกและบาดเจ็บนิดหน่อยเท่านั้นเอง เจ้าหน้าที่บอกว่าที่มาช่วยช้าเพราะช่วงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายท้องที่ มีคนแจ้งเข้ามาหลายเคสจึงต้องแบ่งกลุ่มกันไปช่วยเคสที่เข้าถึงได้ง่ายกันก่อน ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะดูไม่เป็นอะไรมากแต่ก็ต้องให้ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจ หลังจากที่ผมรอดกลับมาได้ พวกญาติญาติและน้องสาวก็มาเยี่ยมดูอาการผมที่โรงพยาบาล ผมได้เล่าเรื่องราวที่ได้เจอมาให้พวกเขาฟัง รวมถึงเล่าเรื่องของพระที่ได้รับจากหลวงพ่อที่วัดด้วย แต่องค์ที่ผมได้มาผมก็หาไม่เจอว่าไปตกอยู่ตรงไหนในรถ ซึ่งผมได้เอ่ยปากขอพระที่คนอื่นได้กันมาจากทั้งพวกญาติญาติและน้องสาว ซึ่งพอพวกเขารู้เรื่องที่ผมเล่าให้ฟัง ก็ไม่มีใครยอมให้พระผมเลยสักคน หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง